สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับวันนี้มาไขข้อข้องใจสมัครประกันสังคม มาตรา40เสียสิทธิ์บัตรทอง เสียสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหรือไม่อย่างไรนะครับ หลังจากที่มีผู้ประกอบอาชีพอิสระสนใจสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา40จำนวนมาก แต่หลายคนยังคงสงสัยว่าหากสมัครแล้วจะเสียโอกาส ในการใช้สิทธิ์บัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ เรื่องนี้นะครับสำนักงานประกันสังคมยืนยันว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา40ไม่มีผลกระทบต่อสิทธิ์ ที่มีอยู่และยังคงใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทอง รวมถึงได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆที่เคยได้รับเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ได้เพิ่มนะครับฟังให้ดีนะสิ่งที่ได้เพิ่ม คือมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตได้รับค่าทำศพ 50,000 บาทจากสำนักงานประกันสังคม เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ก็คือ ไขข้อข้องใจตรงนี้นะว่าถ้า เรามีบัตรคนจนหรือว่าเรามีบัตรทองในการรักษาพยาบาล เราสามารถสมัครประกันสังคมในมาตรา40ได้ถ้าเรามีคุณสมบัติครบนะครับเช่นเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33 39อย่างนี้ครับก็สมัคร เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา40ได้ สิทธิ์ในการใช้บัตรทองท่านก็ใช้ไปในการรักษาพยาบาลปกตินะครับ สิทธิ์ในการใช้บัตรคนจนท่านก็ใช้ไปทุกอย่างได้รับเหมือนเดิมแต่จะมีแต่เพิ่มไม่มีลดนะครับเพิ่มก็คือว่ากรณีที่ท่านจะ นอนโรงพยาบาลหรือการไปรักษาตัว ที่โรงพยาบาลแบบไปกลับที่ไม่ได้แอดมิดนะครับ ท่านก็เบิกมาตรา40ในแต่ละรูปแบบที่ท่านเข้าร่วมได้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย หรือกรณีท่านเสียชีวิตนะครับ ทายาทก็จะได้รับค่าทำศพอีกต่างหาก ซึ่งก็ไม่ทำให้สิทธิ์บัตรทองหรือว่าสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้อยค่าหรือเสื่อมมูลค่าหรือไม่ใช้ประโยชน์ได้ไม่เกี่ยวเลย มีแต่เพิ่มไม่มีลดนะครับทีนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยก็ สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วนประกันสังคมนะครับที่1506แต่ตอนนี้อาจจะติดต่อลำบากหน่อยเพราะว่าคนใช้บริการเยอะมากนะครับนี่คือ ข้อข้องใจของผู้ประกันตนตามมาตรา40อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลช่วยเยียวยาท่าน1เดือน แต่เขาไม่ได้ช่วยทั้งประเทศเฉพาะ13จังหวัดที่เขาล็อกดาวน์กันนะครับ แล้ว เขาก็เปิดโอกาสให้ท่านนะถ้าสมัครแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงิน ภายในเดือนนี้นะครับแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ท่านทราบ หวังว่านะครับท่านจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ